ก็จะออก แต่ว่าที่ตัดนี้ผมมาแต่งให้เขาเพราะว่า เขาจะตายเขาตายแล้วลำหนึ่ง
ครับ
กลัวจะตายซ้ำผมก็เลยบอกขอว่าตัดแต่งให้ชีวิตเขาอยู่
ครับผม
ที่นี่
อาจารย์เข้าป่าเจอไม้แปลกๆอย่างนี้เยอะไหมครับ
ก็มีครับ บางอย่างก็
อาจารย์ยืนที่เดิมแหละ
อาจจะแปลกบ้างแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่ว่าอันนี้จะอยู่ในความแปลกมากกว่า
ครับ
เพราะว่าแปลกมากตรงที่ เขาตัดระบบของเขาเองให้อยู่แค่ตรงนี้
ครับ
ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนอยู่มาเป็นสิบสิบปีเขาก็อยู่เฉย20 ปีอันนี้ไม่ได้ปี2
ครับ
ปีครับ
ครับ
อันนี้มี20นอนแค่20 กว่าปีแล้ว
ครับ
20 กว่าปีตอนนี้
ไม่มีใครรู้นะครับ
ไม่มีครับอันนี้
ไม่มีใครรู้ว่าต้นนี้ยืนอยู่ที่ไหนนะครับปักหมุดก็ไม่เจอนะครับ
ครับผม ครับไม่เจอครับ
ปลอด จากคน
อันนี้รอบ
มาแอบตัดแน่นอน
ครับอ๋อรอบข้างนี้เข้าไม่ได้ครับเพราะรอบข้างนี้เป็นสัตว์ เป็น